ยี่สิบเอ็ด ข้อคิดดีๆ เพื่อชีวิตสุขใจในวันต่อไป สละเวลาสักนิด ยี่สิบเอ็ด ข้อคิดเพื่อชีวิตที่ยืนยาว วันนี้มีสาระดีๆ มีคนเขียนไว้ดีมากๆ สละเวลาฟังสักนิดนะคะ หนึ่ง ในแต่ละปีจงทำชีวิตให้ดีขึ้น เพราะในแต่ละวันชีวิตกำลังสั้นลง สอง การอยู่กับปัจจุบัน ไม่ใช่การหยุดทำในเรื่องสำคัญ แต่มันคือการหยุดทุกข์ไปกับเรื่องที่ไม่สำคัญ สาม อารมณ์ลบทุกชนิด จะทำร้ายเราก่อนที่จะทำร้ายคนอื่นเสมอ ส่วนอารมณ์บวกทุกชนิด จะให้พรเราก่อนที่จะให้พรคนอื่นเสมอเช่นกัน สี่ วิจารณ์คนอื่นทุกวัน ใจต่ำลงทุกวัน วิจัยตัวเองทุกวัน ใจสูงขึ้นทุกวัน ห้า ถ้าไม่มีคนมาทำให้คุณโกรธ คุณจะไม่รู้เลยว่า ระดับจิตคุณอยู่ตรงไหน ถ้าไม่มีใครมาทำให้คุณทุกข์ใจ คุณจะไม่รู้เลยว่า ตัวเองยังมีอะไรต้องพัฒนา หก ไม่ว่าภายนอกเราจะอยู่กับคนมากแค่ไหน แต่ภายในเรายังอยู่ตัวคนเดียวเสมอ จงหาวิธีรักตัวเองให้เจอ เพราะไม่มีใครในโลกนี้ที่จะอยู่กับเธอสม่ำเสมอ เท่ากับตัวเธอเอง เจ็ด การฝึกจิตและพัฒนาตัวเอง อาจไม่ทำให้เราพ้นทุกข์ตลอดกาล แต่มันทำให้เราเป็นทุกข์นานน้อยลง แปด การแก้กรรมที่ดีที่สุด คือการแก้ไขความคิด คำพูด และการกระทำของตัวเอง เก้า ความดีเล็กๆ ที่ทำไปนานๆ สุดท้ายอาจสร้างปาฏิหาริย์ให้ชีวิต สิบ ไปได้เร็วแค่ไหน ก็ถึงเร็วเท่านั้น ปล่อยได้เร็วแค่ไหน ก็สุขเร็วเท่านั้น สิบเอ็ด จำไว้ว่าความทุกข์และความเจ็บปวดทั้งมวล ไม่ได้ผ่านเข้ามาในชีวิตเรา เพื่อมอบคำสาป แต่มันผ่านเข้ามาในชีวิตเรา เพื่อมอบคำสอน สิบสอง ก้าวแรกของการใช้ชีวิตอย่างผู้ตื่น คือการหยุดยุ่งวุ่นวายเรื่องคนอื่น แล้วหันกลับมาวิเคราะห์ใจตัวเอง สิบสาม ความทุกข์ทั้งหมดในชีวิต ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่คนอื่นคิดเกี่ยวกับคุณ แต่มันเกิดจากสิ่งที่คุณคิดว่าคนอื่นคิดเกี่ยวกับคุณ สิบสี่ ต้องขอบคุณคนที่ทำไม่ดี ที่ช่วยเป็นตัวอย่างที่ดี ว่าอะไรไม่ควรทำ สิบห้า ไม่ว่าทุกข์จะหนักหนาสาหัสสักแค่ไหน ทางออกก็ไม่เคยอยู่ไกลไปกว่าใจของเราเอง สิบหก เกลียดเขาเราทุกข์ เมตตาเขาเราสุขเอง สิบเจ็ด คนเราฝึกเดินจนเก่งได้ฉันใด ก็สามารถฝึกใจจนเป็นสุขได้ฉันนั้น สิบแปด ความตายเป็นเรื่องธรรมดา แต่การได้ชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่า เป็นเรื่องอัศจรรย์ สิบเก้า โปรดสังเกตดูให้ดีว่าสิ่งที่ทำให้เราทุกข์บ่อยที่สุดในแต่ละวัน ไม่ใช่พฤติกรรมของคนอื่น แต่คือความคิดของเราเอง ยี่สิบ อย่าถือโทษโกรธคนไม่คู่ควร อย่าตีตรวนตนไว้กับอดีต ชะตาเราอย่าให้ใครมาขีดเขียน อย่าเอาคำที่เหมือนมีดมากรีดใจ ยี่สิบเอ็ด หากคุณคิดว่าตัวเองมีค่า เพราะมีเงิน วันไหนเงินหมด คุณค่าคุณก็หมด หากคุณคิดว่าตัวเองมีค่า เพราะหน้าตาดี วันไหนคุณแก่ลง จนหน้าตาไม่ดี คุณค่าคุณก็หมด แต่ตราบใดที่คุณรู้ว่าตัวเองมีค่า เพราะเป็นคนดี ตราบใดที่คุณมีความดี คุณก็จะมีคุณค่าได้ตลอดไป สุขของคนเราไม่เท่ากัน บางคนต้องมีรถหรู บางคนแค่มีบ้านไว้เอนกายก็พอแล้ว ความสุขไม่เท่ากัน ข้อคิดดีๆ ฟังจบแล้วสุขขึ้นเยอะ คนไม่มีบุญวาสนาเท่านั้นที่จะเลื่อนผ่านบทความนี้ ไม่ได้อยู่ที่คุณมีรถหรูเพียงใดขับ แต่อยู่ที่ขับรถกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยหรือไม่ ไม่ได้อยู่ที่คุณมีบ้านหลังใหญ่โตเพียงใด แต่อยู่ที่ในบ้านมีเสียงหัวเราะหรือไม่ ไม่ได้อยู่ที่พ่อแม่เหลือมรดกไว้ให้คุณหรือไม่ แต่อยู่ที่พ่อแม่แข็งแรงให้คุณดูแลปรนนิบัติหรือไม่ ไม่ได้อยู่ที่คุณมีคู่ชีวิตสวยหรือหล่อเพียงใด แต่อยู่ที่เขาและเธอเข้าใจคุณหรือไม่ ไม่ได้อยู่ที่ลูกของคุณเรียนเก่ง ทำงานเก่งเพียงใด แต่อยู่ที่กตัญญูรู้คุณหรือไม่ ไม่ได้อยู่ที่คำหวานหูหรือเสียงปรบมือเมื่อคุณมีเงินนั้นดังเพียงใด แต่อยู่ที่เมื่อคุณล้มลงยังมีอีกหลายมือ ยื่นมาฉุดให้คุณลุกขึ้นยืนใหม่อีกครั้งหรือไม่ เพราะฉะนั้น อย่าอวดว่ามีเงิน เพราะยามเจ็บป่วยนอนโรงพยาบาล มันไม่ต่างอะไรกับกระดาษ อย่าอวดในตำแหน่งหน้าที่ที่มีอยู่ เพราะวันใดที่คุณล้มป่วย ยังมีคนเป็นจำนวนมาก ที่ทั้งเก่งและเยี่ยมยอดรอเสียบตำแหน่งจากคุณ อย่าอวดรถยนต์ที่คุณขับ เพราะวันใดที่คุณจากไป กุญแจรถก็อยู่ในมือของคนอื่น อย่าอวดว่ามีบ้านหลังใหญ่โต วันที่คุณจากไป มันก็เปลี่ยนเป็นของคนอื่น สุขอยู่ที่ใด สุขอยู่ที่ใจ รู้ใจได้ความสุข ความสุขของคนเราแตกต่างกัน บางคนไปท่องเที่ยว เพราะมีเวลา มีเงิน ไม่มีใครให้พะวง บางคนชอบขี่จักรยาน ได้ออกกำลังกาย เห็นสิ่งสวยงามที่ซ่อนเร้น อยู่รายทาง บางคนชอบเข้าวัดทำบุญ ภาวนาทำจิตใจให้สะอาดดื่มด่ำ ในรสพระธรรม บางคนชอบทำสวน ปลูกพืชผัก เป็นงานอดิเรกที่แสนวิเศษ ผู้ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคม อุทิศตนให้สาธารณกุศล ผู้ที่อุทิศตนให้กับประเทศชาติ เป็นบุคคลระดับมันสมอง เป็นทรัพยากรที่มีค่า การเลี้ยงดูหลาน เขาว่า แขนงแรงกว่ากิ่ง จริงนะ เป็นความสุขที่ได้ช่วยลูกสุดที่รัก และเฝ้าดูการเจริญเติบโต ของเลือดเนื้อเชื้อไข การดูแลสามีและภรรยาสุดที่รัก ประเสริฐนักคนที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ทำให้รู้ว่า น้ำตาลไม่มีวันคลายรสหวาน บางคนได้ดูแลบุพการี โชคดีที่ได้ปรนนิบัติพระอรหันต์ สุขที่ได้ทำเพื่อท่านก่อนสายเกิน สุขใครสุขมัน สุขในสิ่งที่ทำไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร บางคนสวรรค์อยู่ในบ้าน แค่เอนกาย มีเพียงเพลงเบาๆ เขาก็ว่าสุขแล้ว ชีวิตบั้นปลายแตกต่างกัน เราไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร และเอาอย่างใคร เฉยๆแล้วจะสุขใจ เมื่อเริ่มไม่พอใจให้นิ่งเข้าไว้ เมื่อใดที่เธอโมโห หรือรู้สึกว่าไม่พอใจลองนั่งนิ่งๆ ทบทวนดูว่าเวลาที่เหลืออยู่ ในชีวิตนี้มีอยู่สักกี่วัน ไม่รู้ใช่ไหม แล้วใหญ่ต้องเสียเวลาไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง ไม่มีใครถูก ไม่มีใครผิด มีแต่ถูกใจ หรือไม่ถูกใจ คนที่เธอถูกใจ ต่อให้เขาทำผิด เธอก็ไม่รู้สึกโกรธ คนที่เธอไม่ถูกใจ ต่อให้เขาทำถูก เธอก็ยังว่าขวางตาขวางใจ เพราะฉะนั้นอย่าไปเสียเวลา ไปเก็บมาคิดเล็กคิดน้อย เมื่อใดที่ใครบางคนทำให้เธอไม่พอใจ ลองปล่อยให้มันเป็นไป ทบทวนดูซิว่า ชีวิตนี้ไม่มีใครอยู่ยงคงกระพัน คนที่มีชื่อเสียง รวยล้นฟ้า หรือคนที่รักกันป่านจะกลืนกิน ในอดีตวันนี้เหลือไว้แต่ชื่อ สุดท้ายเธอก็แค่คนที่เคยมาเยือนบนโลกใบนี้ แล้วก็จากไป ต่อให้เธอแค้น ต่อให้เธอเก็บมาคิด ต่อให้เธออาลัยอาวรณ์ เธอก็ต้องจากโลกนี้ไป ในสักวันหนึ่ง ไม่มีใครครอบครองสิ่งใดในโลกนี้ได้ตลอดไป เธออาจจะไม่ได้รวยล้นฟ้า เหมือนเศรษฐี มีเงิน แต่เธออาจมีความสุข อันเรียบง่าย ที่เศรษฐีโหยหาก็ได้ เธอยังแข็งแรงมากกว่าคนที่นอนป่วย อยู่ตามโรงพยาบาล เธอจงจำไว้ มองร่างกายเธอ ว่าเหลือมองเหนือสิ่ง ที่เธอขาดเมื่อใด ที่เธอถูกเอารัดเอาเปรียบ ลองปล่อยวางดูบ้าง พูดมากจะเสียมิตร คิดเล็กคิดน้อยจะเสียกำลังใจ เธอจงจำไว้ เงยหน้าไม่อายฟ้า ก้มหน้าไม่อายดินแค่นี้ก็เพียงพอ ให้เธอสุขใจ วันนี้ยังกินข้าวได้ ยังนอนหลับได้ ยังมีเสื้อผ้าให้สวมใส่ ยังไปเที่ยวได้ ยังมีคนอยู่รอบกาย ยังอ่านหนังสืออ่านเฟซอ่านไลน์ได้ ความสุขอาจหาไม่ง่าย แต่ความเรียบง่ายทำให้ชีวิตเป็นสุขหาได้ไม่ยาก